เฮ้ เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม กาดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Perfect Spot หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็จุดที่สมบูรณ์แบบ ก็ ว่าไงดีวะเนี่ย ไม่ใช่ ต้องว่างี้ก่อน ทำไมถึงปิดไฟเล่น ไม่มีอะไรก็แค่อยากหาอะไรแปลกใหม่ เข้ามาแค่นั้นเอง ไม่รู้อะไรด้วย เอ้า มีให้แปลอีก อะไรครับเนี่ย แล้วมาแล้วเหรอ ขออ่านก่อนดี จุดที่สมบูรณ์แบบมันคืออะไร จุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดคืออะไร มันเป็นสถานที่ที่ไหน คุณสร้างความทรงจำที่ดีที่สุดในขณะที่ส่วนที่เหลือเงียบกัน จับใจความยากแฮะ ไม่รู้ขึ้นซับเอาพูดอาจจะไม่ พูดเอาอาจจะไม่รู้เรื่อง เวลาผมพูดอะไรมันต้อง มันเฮ้ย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  เวลาเล่นเกมผมจะพูดเร็วมากเลยเร็วชอบรวบคำ
<laughs>
โอเค quest ว่าไงฮะ มันต้องไป จุดที่สมบูรณ์แบบสินะ ภารกิจบอกว่าค้นหาจุดที่สมบูรณ์แบบครับ และนี่คือ คนที่หายอย่างนั้นเหรอ เด็กหาย คนหายเด็กไอ้นี่ใครวะ ที่นี่คือที่ไหน นี่เกมผีจริงป่ะนี่ แต่อย่า jump scare มั่วๆครับพอ ขอแค่อย่างเดียว ปิดเสียงรอไปก่อน แต่โอ้ยหลุมศพ เฮ้ยนี่สุสานขนาดย่อม เฮ้ยในบ้านนี้มีประเด็น ผมบอกเลยบ้านนี้มีประเด็น โอ้ยมีทางนี้ด้วยนี่หว่าคิดว่าจะสั้น เยอะนี่หว่าคุณพี่ให้ผมไปไหนอ๋อค้นหาจุดสุดยอดเอ้ยเกมนี้วิ่งได้ ว้าว ว้าว ไอ้รูปปั้นนี้เขาเรียกว่ารูปปั้นอะไรวะ อ๋อไม่ใช่ มันจะมีรูปปั้นหนึ่งที่เป็นเทวดาร้องไห้ที่อะไรวะมันยังไงจุดสุดยอดที่เวลาหันหลังแล้วมันจะเดินตามอ่ะ เฮ้ยตอนนั้นตอนเด็กกลัวเหลือเกิน แล้วไงต่อพี่ Get a shovel from the car เอา shovel อีกเดินไปเดินมาทำไมไม่พกมาทีเดียวเลยวะเนี่ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ shovel เกมนี้น่าจะ jump scare ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกมั้ง ใช่ไหม นี่ไม้กวาดไม่ใช่ shovel เปิด อุ้ยไม่ต้องเปิดอะไรเลย Pick up the ขุดจุดนั้นเหรอ ต้องไปขุด มันเป็นพื้นที่โล่งน่าจะไม่น่ากลัวหรอกมั้ง เฮ้ย อยู่ภาพกระตัด ใครอยู่ข้างหลังบ้างวะเนี่ย อ่ะฮะแล้วไงต่อ Get the body from the ฮะ อย่าบอกว่าเรามาฝังศพอะแล้วอย่างงี้ก็ไม่น่ากลัวเลยเฮ้ยใช่ไหม อาจจะต้องเข้าไปในนี้อันนี้คือที่เผาอะแบบ โอ้ย หลบมุมไหนได้บ้างเนี่ย ให้ยาโอ้โห ใครวะเนี่ย พันสกอตเทปซะด้วย วิ่งวิ่งวิ่งอย่าดิ้นได้แล้วกันขออย่างเดียวเฮ้ย ไอ้รูปปั้นนี้มันเอาเรื่อง อ้าวเรื่องอ้าวเฟสมันยังเป็น Get the body from the car อยู่เลย ก็เอามาแล้วนี่ ไป เอาแล้วไงต่อแปลว่าไงนี่ เฟสบอกว่าลบล้างความบาปของคุณในคริสตจักรคริสตจักรคืออะไร ดูพุทธไม่ได้คิด ไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำ อย่านะพี่ เว้ยอะไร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  โอ้ เสียงคำราม อาจจะมาจากไอ้นั่นก็ได้ ผมเข้าไปยังไงอะ อุ้ย มันเปิดได้มันเปิดได้ โอ้ย อ้าวหรือ มันต้องมีอะไรมา jump scare นี่ ไอ้นี่มันเอาจริง อย่านะเว้ยเฮ้ย อย่านะเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ในกล้องก็มีแต่ดำๆมองไม่เห็นอะไรหรอกหลบอยู่ถึงมีไฟก็มองไม่เห็น พี่หากุญแจเหรออะไรรหัสเหรอ อ้าวเลยเราต้องหากุญแจปะเหลืออะไรอะรหัสผ่านเหรอ เดินกลับไปโดนผีหลอก เฮ้ย เฮ้ยขอถอดหูฟังก่อนเด้อ อิส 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 เอ้า ฮิส ฮิส เอาหายไปแล้ว กุญแจ เก็บมา หันหลังเจอผี รู้สึกเหมือนทางยาวเลยเดินมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้สึกเหมือนทางมันไกลเลยเฮ้ย ปิดตาก่อนครับแรก กดคลิกโอ้ย ว้าว คุณพี่มีหัวคนด้วยเนี่ย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห กดวิ่งได้ป่าวในเกมนี้เอ้ย กดวิ่งไม่ได้ อ้าวเลย เฮ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ขอให้จบแค่นี้พอไม่เอาอะไรแล้ว เฮ้ยพี่ออกคลิก โอ้ย นี่มันถุงศพนี่หว่า เตรียมตัววิ่ง เล่นมือเดียวอยู่ตอนนี้มือนึงปิดตามือนึงเดิน อะไรอ่ะ STAB อ่านว่าอะไรไม่รู้ กดเดินดิเฮ้ยบิวอยู่ไหนเนี่ย รับทราบเฮ้ยเหมือนกระซิบข้างหูเว้ยเฮ้ย เอาพี่ไอ้บอกออกไม่ได้ เฮ้ยกุญแจอีกปะหรืออะไร เฮ้ยกุญแจเหรอ เฮ้ยไม่ได้กดซะหน่อยกุญแจเหรอ เหรอ กุญแจอะกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไหนอะกุญแจพี่อันนี้อะไรอะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ออกไงนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหรือ ต้องหาอะไรกุญแจเหรอ STBA เดี๋ยวโอ้โหอยู่นี่ไงโอ้โห เราเพิ่งเห็น นี่ผมต้องตัดใช่ไหมเนี่ย อ้าวเลย เฮ้ย แล้วเราจะจ้วงไปถึงไหนอะ เฮ้ย ฮะ พี่มีดเอ้า โอเคได้กุญแจมาวิ่งดิครับรออะไรอะ โอเคไป อ๋อ ฮะ ที่ไหนนี่ อาจจะพี่บอกว่าโอ้โห มีแค่3คนที่หายไป อ้าวเรื่อง แล้วทางมันจะยาวไปไหนเนี่ยพี่ โอ้โหคุณพี่ Repent or go back กลับใจหรือกลับไปหมายความว่าไงนี่เฮ้ย ไอ้นี่มันเอาแน่ไอ้นี่มันเอาแน่ ว่าไงพี่ ต้องให้ทำอะไร อุ้ยมง เอ้า คาซีน ตำรวจมา อะไร เกมอะไรวะนี่ เอาเรื่อง อ้าวหรือ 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 อ้าวเรื่อง